เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีพรรคก้าวไกลมองจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงไม่จำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉินต่อควรเปิดให้ประชาชนใช้ชีวิตตามปกติแต่ยังมีการป้องกันอยู่ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีผู้ว่ากรุงเทพมหานครสั่งเข้มตรวจผู้ที่เดินทางมาจากภูเก็ตเข้าพักที่กรุงเทพมหานครหวั่นติดโควิด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีชลน่านมองบังคับใช้พรกฉุกเฉินแก้โควิด สิบเก้า ต่อไปไม่เหมาะสมประชาชนเดือดร้อน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเพื่อไทยเตรียมตรวจสอบเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาททั้งสามฉบับเมื่อเปิดสภา ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีหามชาวบ้านอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นกว่า ห้าสิบ คนส่งโรงพยาบาลหลังซื้อปลาจ่อมและกุ้งจ่อมมารับประทานขณะที่ทีมสืบสวนโรคเร่งลงพื้นที่ตรวจหาสาเหตุพร้อมสั่งหยุดจำหน่ายทันที
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup